จดจำคำพ่อไว้ แล้วตั้งใจทำให้ดีกว่า สิ่งดีๆจะมีมาหา วันนี้มีได้เพราะมีพ่อ สิ่งดีๆจะมีมาหา
อืม
ค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ ในรายการคุยข้างสนามวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศของวันพ่อนั่นเองแล้วก็อยู่กับครอบครัวของพี่สุธี
อบอุ่นมาก
สุขสมกิจด้วยนะคะ
นี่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 ดูคุณพ่อ
แต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาย้ำ เอส เอ็ม เอส ประจำวันนี้กันนะคะ ส่งกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรถจักรยานยนต์ Yamaha Fino The Ultimate Edition กันนะ
อ่า
คำถามก็คือว่า
ลูกชายเมสซี่เลโอเนลเมสซี่ชื่ออะไรระหว่างเทียอาโกหรือมิลานเฮ้ย พ่อพ่ออยู่บาร์ซ่านะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะแหมมิลานนี่พ่อก็อยู่บาซ่าเถอะ
เออพ่อก็อยู่บาร์ซ่าเหมือนกัน
อ่ะหืม มี
ใบไม่รู้จะใบยังไงแล้วนะ
ใบมาไม่รู้จะใบยังไงแล้วนะส่งเข้ามาได้เยอะๆนะคะยิ่งส่งมากมีสิทธิ์มารถจักรยานยนต์
ของรางวัลก็คือ
Yamaha Fino
แจกคันที่สอง
ใช่แจกคันที่สองแล้ว
แล้วนะครับ
Fino เดี๋ยวเอามาเด็ด Edition ด้วยนะคะ
ส่งมาเยอะ
เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้มาถามเรื่องที่หลายๆคนแอบอยากทราบดีกว่า
ๆยังไงครับพี่
เรื่อง ก่อนจะมาเป็นครอบครัวเนี่ย
เฮ้ย
ทางด้านของพี่ฉันทำไมฉันต้องทำเสียงรับรองคุณนายขนาดนี้
เฮ้ยอยากรู้อยากรู้
พี่สุธีกับทางด้านของพี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊ก
ครับ
เจอกันได้ยังไงพบรักกันยังไง
อยาก
อยากรู้
มีมุมโรแมนติกไหม
ให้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 เขาตอบเลย
เออ
อ่า
อันนี้ต้องถามถามถามทางด้านของพี่ปุ๊กดีกว่า
ให้คุณหญิงตอบ ครับ
เจอกันยังไงคะพี่
ก็พอดีเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะเขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนคุยครั้งแรกเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาดีอะค่ะ
อืม บอกว่าจีบเลยป่ะคะพี่
ใช่
เจอครั้งแรก
โอ้จีบเลยค่ะ hardcore เลยค่ะ
ว้า
มาถึงบอก
จริงเหรอ
ไม่มีแบบหลอก
ใช่ค่ะ ไม่นุ่มนวลไม่มี
เป็นเพื่อนเบอร์โทรศัพท์หาย
ยังไงครับพี่
ไม่อะค่ะ
ไม่มี
แชร์เลยครับพี่
ไม่เลยค่ะ
แฉเลยพี่อยากรู้อยากรู้
ยังไงฮะ
ใช่เลยค่ะเจอกันเขาบอกอือหือ
ยังไง
ชอบเลย
จีบได้ไหม หรือยังไงขอเบอร์เลย เอาพี่ต้องพูดแล้วล่ะอย่างเงี้ย
พี่ต้องพูดแล้วล่ะพี่
ครับคือ ก็ประมาณนั้นก็คือแบบชอบอะไรเงี้ยก็ก็คือชอบครับแล้วก็ ก็คือจีบเขาแหละครับ
ครับ
ขอเบอร์เขา
นี่แมนมากสุดยอด
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ยังไงครับพี่
ให้มาสามตัว
โอ้
โอ้ย
นึกก็สองตัวเบอร์รองเท้า
โอ้ให้มาสามตัวบอกว่าอีกสี่ตัวไปหาเอาเอง
นี
นี่่
จริงเห
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
รอพี่
เดี๋ยวกันนะ เป็นแบบ love at first sight เลยป่ะ หรือว่าจริงๆเราเคยเห็นเขามาก่อนแล้วแอบแบบเฮ้ย
อ่า
อะไรอย่างงี้
แอบเหล่มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปจีบเลย
แม้ที่ถามเรื่องนี้นะตื่นเต้นจ้ะ
ก็คือ ก็คือเห็นแล้วก็แบบ แรกๆก็แบบเฉยๆเลยฮะพอ
อืม
อืม
พอพอเห็นใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเออ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยนักฟุตบอลผม
ครับ
ครับแล้ว
นะครับ
เออ
ไงต่อพี่
ก็ก็ ก็ไปก็ชวนเขาไปทานข้าว
เดี๋ยวก่อนนะที่ไอ้
อืมได้สามได้สามตัว
สามตัวนี่เรื่องจริงใช่ไหมไม่ได้มุกนะ
เรื่องเรื่องจริงครับ
เอาแล้วสี่ตัวหายังไง
สี่ตัวก็ไปหาจริงครับไปหา
เออ
อืม
ครับแล้วก็อีกประมาณไม่ไม่กี่วันก็ได้ครับ
ไปหา
อ๋อ
นี่
ครับ
ทำไมครับพี่พี่มุกครับหลอกให้เห็นความพยายามหรือยังไงฮะ
มันต้อง
อืม
ก็มีบ้างเพราะนักบอลส่วนใหญ่เจ้าชู้อะค่ะ
อื
ใช่
ม
แล้วเป็นไงครับพอรู้แล้วคนนี้เจ้าชู้ไหม
อืม โอ้โห
โอ้โห เลิกแล้วนะ
ถอดเขี้ยวถอดเล็บวางวางทีละนิ้วเลยจ้ะ
ครับ
ผมว่าเขาเป็นคน
ก็ตามประสานักบอลนะคะ
พี่สุธีเป็นคนพูดเก่งอ่ะเป็นคนพูดเก่งเออเป็นคนมีสัมพันธ์ที่ผมรู้จักมาเกือบปีนึงแล้วก็
ผมนะครับ ไม่นะครับ ครับ
เก็บเก็บ
แล้วแล้วแล้วตอนตอนที่เริ่มเริ่มได้ตกลงคบกันเป็นแฟนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจอะไรในตัวกันและกันพี่ปุ๊กประทับใจในตัวพี่สุธีเรื่องอะไรบ้างคะ
อืม
เขาเป็นคนจริงจังอะค่ะแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ
อืม
แล้วคบแล้วเราคุยแล้วรู้สึกสบายใจอะใช่เลยเหมือนกันนะคะใช่เพราะนี่ก็คบกันมาจะสิบหกปีแล้วอะค่ะ
อื ม อืม
อืม
นะพี่สุธีล่ะคะประทับใจอะไร
ครับผม
หล่อมากหล่อมาก
ในตัวพี่ปุ๊กบ้าง
เอ่อ คือตอนแรกผมเจอเขาผมแบบอ๋อผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่จังเลยอะไรเงี้ย
อ
นี่
คือผมใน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 สายตาผมนะ
ืม
ตอนแรกตอนแรกตอนแรก
ครับก็ดูหน้าผมสิ
อ่า
หน้าไม่หล่อนะ
หล่อโอ้โหแหมเข้มขนาดนี้พี่จะบอกพี่ไม่หล่อ
อุ้ย แน่
ครับแล้วก็แล้วก็พอได้คุยกันได้แบบก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนจูนขึ้นติดกันอะไรเงี้ย
คลิก
อืม
ใช่คือเราคุยกันแล้วเราแบบ
คุยแล้วใช่อะค่ะ
ใช่คุยแล้วใช่ครับ
อืม
หลายคนนะหลายคนนะแบบว่าตอนแรกเนี่ยมองตอนแรกอาจจะแบบนิสัยคนละอย่างแล้วแบบแต่พอคุยแล้วเฮ้ยเข้ากัน
คุยกัน ครับ
แต่ตัดสิน
ได้
ครบใช่
ใจคบกันเร็วนะเดือนเดียวก็คบกันจนทุกวันเนี้ยค่ะ
คบกันครับ
อืม
คือ
อืม
คบกัน
แบบเหมือนคุยแล้วมันมันใช่อะค่ะ
ครับคบกัน
คบกันนานไหมคะก่อนที่จะตกลงแต่งงานกัน
ใช่
อืม
สามปีนะ
สาม
สามปี
สามสามสี่ปี
สามสี่ปีอืมทีนี้
ครับตรงนี้
เรื่องของการที่เราเป็นนักฟุตบอลเนี่ย
สามสี่ปี
ครับ
มันก็จะต้องมีเรื่องของเวลาการฝึกซ้อม
ไม่มีเวลาให้เท่าไหร่
มันไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยมีมีเหตุมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ ก็
เราจัดการบริหารยังไงอะคะเรื่องพวกนี้
ก็เราคุยกันครับคุยกันแล้วก็
อืม
อย่างแต่ก่อนทีมชาติเล่นเล่นบ่อยเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยก็จะต้องคุยกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ก็ต้องอาศัยเปิดใจคุยกันมากๆตรงนี้
ใช่
ชินนะคะเพราะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเพราะตอนคบเขาครั้งแรกเขาก็ติดเยาวชนสิบเจ็ดปีอะไรอย่างนี้มา
อ๋อกำลังจะถาม
ครับก็
ตลอดนะคะ
เลย
จะเจอครับ
ก็เขาก็จะใช้วิธีโทรศัพท์มาไม่ว่าอยู่ประเทศไหนเขาก็จะโทรมาหาตลอดนัดเวลา
โทรมา
ปุ๊กมินน้อยใจไหมพี่
กัน ไม่ค่ะเหมือนเราชินนะคะเจอกันตั้งแต่แรกก็ก็เป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ
เข้าใจมากกว่า เป็นอย่างนี้อื
อืม
ใช่ห่าง
ม
ครับ
กันก็ก็ชินอะเนาะ
เพราะตอนนั้นพี่สุธีก็ฮอตมาก ไปต่างประเทศตลอดแน่
ก็
ไปตลอดเดินทางตลอด
ใช่ครับอ่าไปไปตลอด
มีวิธีติดต่อไงพี่โทร
โทร
โทรศัพท์
หรือว่ามีตอนนั้นมีเฟซไม่มี
คุยกัน
ยังไม่มีจ้ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
FaceTime
ไม่มี
ยังไม่มีครับ
เอ็ม เอสเอ็นไหมพี่
ส่งอีส่งส่งเอ็มเออ เอ็ม เอส เอ็นอะไรอย่างนั้น
M เอ็ม เอส เอ็น
ใช่ไหม
ไปก่อน
เอ็ม เอส เอ็นก็รู้
ช่วยได้นะ
ค่ะ
ช่วยได้ครับ
นักบอลหลายคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอพอแต่งงานแล้วแล้วต้องเอ่อไปอยู่ต่างประเทศพี่ปุ๊กก็
อืม
ใช่ค่ะ
ย้ายไปอยู่ด้วยเลย
ใช่ค่ะต้องไปดูแลไม่งั้นส่วนใหญ่คืออย่างทีมเขาจะให้อยู่แยกเดี่ยวอะค่ะเขาก็เช่าเป็นพวกคอนโดให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่เดี่ยว อยู่เป็นครอบครัวเลยครับ
ค่ะ
อยู่เป็นครอบครัว
แค่เดียวครับ
ก็อยู่ได้ไม่ก็อยู่ตรงนั้นได้ไม่มีปัญหา
อืม
ทีนี้เอ่อเรื่องของเขาเรียกว่า
ใช่
พอมีลูก มีคนบอกว่านักฟุตบอลเวลามีลูกเนี่ย
ใช่
ทัศนคติมุมมองอะไรจะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
ครับ
ใจเย็นขึ้น
จริงไหมคะจริงอันนี้จริงไหมคะพี่ปุ๊
ครับ
เล่นบอลไม่ไม่ดุดัน
ใจเย็นครับคือแต่ก่อนเนี่ยใจร้อนครับเล่นบอลนะครับผมเป็นเล่นศูนย์หน้าจริงอยู่แต่ก่อนนะถ้าใครเตะผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ใจเย็นขึ้น บวกอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
ครับถ้ามาเตะดื้อๆเลยนะผมก็บวกเหมือนกัน
เนาะ
อืม
เป็นอย่างนี้จริงๆครับ
ใครก็โมโหไง
ตาย ใช่ครับ
มันมีแบบบางทียั่วเราไงเตะก่อนแต่พอมีลูก
ประมาณครับแต่พอเริ่มพอเริ่มมีลูกปุ๊บเนี่ย ความรับผิดชอบมีมากขึ้น
อืม
ครับเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
เวลาจะทำอะไรต้องเนี่ยนึกนึกถึงเขาเลย
อืม
อย่างจะเสียบหรืออะไรหรือแบบหรือเรื่องแบบ
เดี๋ยวเรา
ก่อนลงเล่นแล้วครอบครัว
เออ ขาหักไปทำยังไง
แล้วก็แบบ อันนั้นประมาณนะครับเราต้องดูแลเขาแล้วอะไรเงี้ยครับดูแลแฟนดูแลครอบครัว
ใช่ไหมครับ เออ ใช่ เพราะว่าหลาย ๆ คนเคสพวกเนี้ยหลายคนอ่าถ้ายกตัวอย่างนักเตะยุโรปนะ
ครับ
เจเนโร กัตตุโซอย่างเงี้ยเขาเล่นบอลโหดมาก พอหลังจากมีลูกเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่าเขารู้สึกเหมือนกับ
อืม
ทำอะไรลงไปนะ เข้าบอลแต่ละลูกนี่
ใช่
ครับ
ตอนนี้ชีวิตมันไม่ได้มีแค่นักไม่ได้มีแค่ฟุตบอล ยังมีเรื่องของลูกอีกเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอกเลยครับรูนี่เนี่ยต้องมีลูก พอมีลูกแล้วทุกอย่างจะสุขุมขึ้น
อืม
ครับ
นิ่งขึ้นคิดอะไรมากอยู่ดูอย่างคริสเตียโนโรนัลโด
ใช่
ขนาด
ครับ
คือลูกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกที่กับแฟนคนปัจจุบันนะ
ที่ ไม่ได้อิเลน่าเช็ค
แต่ รู้สึกได้โดยโดยบอกไม่ถูกว่าโรนัลโดหลังจากมีลูกเนี่ย
ครับ
ดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นและนิ่งขึ้นเยอะเลย
ครับ นิ่งขึ้นครับมีความ
อืม
นะ
รับผิดชอบนะพูดง่ายๆครับ
นะคะ
รับผิดชอบ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเห็นบอกว่าเรามีภาพของพี่สุธีกับครอบครัวแต่ละภาพดูซิว่านี่โอ้โหนี่
ครับ
นี่น้องลีโอตอนกี่เดือนคะนั่นน่ะ
สามเดือนนะคะ
ยิ้มเก่งมากสาม
สามเดือน
เพิ่งได้เพิ่งได้
เดือนยิ้ม
พี อาร์ ค่ะ ตอนนั้นไปรับ พี อาร์ พอดีสาม
อ๋อ
สามเดือน
เดือน
สามเดือนโอ้ยิ้ม
<laughs> พี่สุธีไม่เปลี่ยนเลยครับ
<laughs>
ยังหล่อเข้มเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิม
สามเดือน
ภาพ บนขวานี่ ที่
ขวบเศษๆที่ที่
สิงคโปร์
สิงคโปร์
สุวรรณภูมิค่ะ อันนี้
อ๋อที่สุวรรณภูมิ
อืม
ครับ
ข้างล่างก็เป็นเมลเบิร์นนะคะ
ก็คือน้องตอนน้องเกิดเกิดที่สิงคโปร์แต่ว่า
เกิดเมืองไทยแล้วอุ้มอุ้มไปเลี้ยงที่นู่นนะคะ
เมืองไทยอ่ะเมืองไทยอยู่ที่นู้นอืม
ตอนสามเดือน
ช่วงนั้นพี่สุธีเองก็เล่น
ลีกที่สิงคโปร์
เอ่อเมลเบิร์น แล้วก็ไปเมลเบิร์น
อยู่โฮมยูไนเต็ดนะ ตอนนั้นอยู่โฮมยูไนเต็ด
อยู่สิงคโปร์แล้วก็ย้ายไปเมลเบิร์น
ที่สิงคโปร์ เมลเบิร์นครับ
ไปหลายทีม
นี่ตอนเกิดนะคะ
ครับ
ความรู้สึกแรกตอนเห็นลูก
โอ้โห
คือ คือตอนแรกอะผม เห็นเขาตอนแรกก็รู้สึกแบบ ก็คือแบบรักเลย
ยืนดูในตู้ทั้งวันเลยเพราะว่าเราผ่าคลอดเงี้ย
ทั้งวันเลยครับ ออกมาเนี่ยครับเขาผ่าผ่าคลอดออกมา
เราก็นึกว่าเขาหายไปไหน เขาบอกเขาไปยืนดูมาโหหลายชั่วโมงมากเลย
คือผ่าคลอดเข้าตอนประมาณเก้าโมงเก้าโมงสิบสี่นาทีครับ
แม่นมาก
ครับแล้วก็ผมไปยืนดูเขาตั้งแต่เก้าโมงครับเก้าโมงกว่าเสร็จปุ๊บ เที่ยงบ่ายโมงยังไม่ออกมาครับดูดูลูกใช่ครับ
ใช่
รู้สึกประทับใจ
อืม
ครับรู้สึกประทับใจใช่ว่าคือผมชอบเขาตรงที่เขาแบบเวลาเขาเกิดมาเนี่ยเขาไม่เหมือนผมเลย
ลูกเราแล้ว
อ้าว
<laughs> เฮ้ย
เคยเคยบอกกับแฟนว่าเวลาเขาเกิดมาเนี่ยแบบหน้าตาหน้าตาตี๋ด้วยแล้วก็หน้าตาแบบตาท่านเดียว
เออ อ่า
อาจจะมีจมูกคล้ายๆกันแต่ว่า
ตาได้แม่เปล่า
ผิวผิวก็ใช่นะประมาณนะครับ
แต่ว่าผิวว่าได้พี่เข้ม
แต่แต่ชอบเขาที่เขาเขาไม่ต้องไม่ต้องเหมือนผมเลยอะ
อืม
แค่เขาเป็นนี้ผมก็รักเขาแล้วอะไรเงี้ย
แต่ลีโอเหมือนคุณแม่นะเหมือน
โอ้ยแต่พูด
ครับเหมือนกับแม่ครับ
คุณแม่
ตาเหมือนคุณแม่ แต่ว่าจังหวะการพูดเนี่ย ถ้าชุกเคลียร์พี่สุธีจะรู้สึกว่า
เหมือนคุณพ่อ
น้องอ่ะพูดเหมือนพี่ พูดเก่ง
ครับ
นะครับอืมประทับใจ
พอพอพอเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันมาประทับใจอะไรในตัวลูกลูกชายเรามากที่สุดที่คิดว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากเรา
ผมว่าผมว่าเขาเริ่มจะมีความรับผิดชอบนะเห็นเขาอย่างนี้ครับอย่างแต่อีกอย่างเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
มีน้ำใจนะ
มีน้ำใจแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมเสียหน้าด้วย
อื
<laughs>
ม
อย่างอย่างเช่นว่ามีใครมามาว่าเขาเงี้ย
เหรอ เออ
ครับอีกวันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเลย
อ๋อ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ก็อยู่กับเพื่อนเขาจะไม่มีปัญหาค่ะอยู่กับใครก็ได้เล่นกับใครก็ได้จะไม่มีปัญหาค่ะ
มี ครับที่บอกว่ามีน้ำใจนี่คือยังไงฮะให้ของเพื่อนหรือว่าไง
ใช่
ช่วยเหลือแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อื
เรียวครับคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อกับริโอเขาเรียกว่าประทับใจอะไรในตัวคุณพ่อมากที่สุด
ม
อ่าชอบชอบอะไรพ่อ
ไม่ทราบครับ
ชอบอะไรพ่อไม่ทราบครับ
นี่คนตรงนะ
คุณพ่อดุหรือเปล่าลูก
พ่อพ่อดุไหม
ไม่
อ
อ
ครับ
โอื
ื
ม
ม
พ่อ้รักลีโอไหม
รักคุณพ่อไหมครับลูก
รักครับ
อื
แต่เป็น
อืม
ม
เด็กเป็นเด็กสุภาพนะ
ครับ
คือคือเด็กบางคนเขาก็จะแบบรัก
รักนี่รักครับ
อาจจะพูดห้วนๆแต่นี่แบบพูดครับตลอด
ปลูกฝังแบบนี้เลย
ครับผม
ให้พูด
ให้พูดให้ให้
ต้องครับนะครับอืมอะไรแบบนี้
ครับต้องครับ
ทีนี้ทีนี้ต้องถามกลับมาถามตัวพี่ปุ๊กเองบ้างว่าเอ่อเรื่องของการที่ต้องอยู่ไกลกันบ่อยๆหรืออย่างทุกวันนี้เนี่ยตัวพี่
ต้องเป็นสุภาพบุรุษนะ
ค่ะ
สุธีเองก็ก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดตลอด
ค่ะ
นะคะแล้วตัวเราต้องอยู่ดูลูกบางทีมีอารมณ์แบบเหนื่อยหรือมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะมีน้อยใจมี
คือมันผ่านจุดนั้นมานานแล้วอะค่ะ
<laughs> มันเลยจุดนั้นไปแล้ว
เพราะตอนนี้ใช่เพราะลูกเริ่มโตอะเราก็เหมือนเรามีเขาเป็นเพื่อนแล้วเพราะเหมือนมีอะไรเดี๋ยวนี้ก็จะคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่เหมือนตอนเขาเล็กๆถ้าช่วงช่วงหลักเดือนนี่นอยมากค่ะเพราะอยู่สิงคโปร์แล้วเราทำเองทุกอย่างอะ
อืม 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 ใช่ไหมเพราะว่า คลอดลูกใหม่ๆมันจะมีแบบเหมือนฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่อารมณ์แบบ คือทุกอย่างเลยมันเหนื่อยมันแบบ
อืม
เหมือนมันผ่านจุดนั้นมาไกลแล้วเราก็แต่เราก็หนึ่งคือเราก็ชินกับการห่างกันอะไรตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ความรักการดูแลไม่เคยห่างไม่เคยลดน้อยลงใช่ไหมนี่โอ้
ใช่ใช่ <laughs>
อนาคตอยากมีคนไหมครับพี่
เป็นคนที่มีลูกยากอะค่ะก็คือหลุดไปสองครั้งแล้วอย่างเงี้ยก็เลยคงพอแล้วค่ะ
อืม ร่างกายไม่แข็งแรงเหรอครับพี่
ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเงี้ยค่ะ
โหที่โชคดีมากนะเดียว
ใช่
นี่
กว่าจะ
อืม
ก็เกือบ
มีเขาก็ยากอะค่ะ
นี่ก็เกือบเหมือนกันครับ
ใช
ครับพี่
เกือบ่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อะนะแต่นี่ก็
ลูกเฮงลูกเฮง
นี่ก็ถือว่าเป็นชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้วก็ทั้งสองคนก็เลี้ยงน้องลีโอแล้วก็ให้การอบรมสั่งสอนที่แบบดีมากๆอ่ะ
ใช่ ผมผมรู้สึกดีใจนะคือผมผมก็สนิทกับพี่สุธี
ครับ
รู้สึกว่าเออ
พี่สุธีอยากสนิทกับเธอหรือเปล่าว้า
แม่
ขอโทษที่ปาดอ่าอ่าจ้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 า
แม่ โอ้พูดไม่ออกเลยอ่ะนี่เห็นไหม
สนิทกันสนิท
พี่พี่เขา
ฮะ
กัน
ฮะฮะ
รักพี่เขารักพี่เขารัก
สนิทกันใช่
แหม
อ่าหล่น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 
แล้วเห็นพอเห็นครอบครัวพี่สุธีแล้วรู้สึกประทับใจแทนนะครับพี่
อืม
ครับผม
รู้สึกว่าโอ้โหพี่ครอบครัวมีความสุขมาก
นะคะ
สไตล์แบบสุธี สุขสมกิจจริงๆคือถ้าใครคลุกคลีพี่สุธีจะรู้ว่านี่คือสไตล์ของเขาจริงๆ
จริงๆนะคะ
ครับ
นะครับ
เอาละเดี๋ยวช่วงนี้นะคะย้ำ
เอส เอ็มเอส
เอสเอ็ม เอส กัน คำถามประจำนี้ง่ายมาก
จ้าลูกชายเมสซี่ชื่ออะไรจ๊ะเตียโก้หรือมิลาน
เอ
ส่งต่อมาเลย สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับอย่าลืมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเรอัลมาดริดอีดิชั่น นะครับก็
อืม ส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะกติกาของเรา
เอาง่ายๆคุณผู้ชมครับคือคราวนี้ไม่ต้องส่งมากทุกสัปดาห์แต่ว่าสมมุติว่าตอบถูกสี่สัปดาห์
อืม
นะครับหนึ่งเดือนแจกหนึ่งคันตอบถูกสี่สัปดาห์ส่งมาสัปดาห์ละสมมุติสิบห้าข้อความ
ค่ะ
เราแรนดอมครับ
โอ
เราแรน้ดอมว่า ส่งมาข้อความเดียวก็มีสิทธิ์ได้
แต่ก็นั่นแหละก็ถือว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีโอกาสแรนดอมถูกมากอ่าส่งเข้ามาเยอะแล้วกัน
ถูก ถูกต้องทีนี้ อย่างนี้ครับทีมงานเขาจัดให้เขาบอกว่าอ้าวบางคนส่งมาสมมติหนึ่งร้อยข้อความบอกโหเดือนนี้ไม่ได้แล้วเดือนหน้าแจกกันทำไงไม่เป็นไรทุกข้อความที่ส่งมาเดือนที่สองเนี่ยจะเอาไปแรนดอมด้วยเดือนที่สาม
นี่สามเอา
สมมติส่งข้อความเดียวก็มีลุ้นสองเดือนแล้วเว้ยเฮ้ย
นี่แต่ถามว่าส่งข้อความเดียวโอกาสคุณก็จะน้อยลงนะอ่าเพราะฉะนั้นส่งเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของคุยข้างสนามค่ะ
งานเนี้ย น้อยลง ครับ
ขอแค่เพียง เป็นคนดีก็พอ ทำตามเอายังพอก็เป็นสุขล้น